มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน กำหนดการลงทะเบียนของขวัญปีใหม่ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐค่ะ โฆษกรัฐบาลนะคะ เผยเตรียมเปิดลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือว่าบัตรคนจนรอบใหม่ มอบเป็นของขวัญปีใหม่ คาดว่ามีผู้ได้รับสิทธิ์ประมาณ 15 ล้านคน นายธนกร วังบุญคงชนะ โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะ เปิดเผย ว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีและรมว.กลาโหมนะคะ ได้ติดตามสถานการณ์ประจำวัน เพื่อควบคุมสินค้าและก็สั่งการแก้ปัญหาอย่างใกล้ชิดนะคะ ความคืบหน้าที่ประชุมคณะกรรมการประชารัฐสวัสดิการเพื่อเศรษฐกิจฐานรากและสังคม มีมติเห็นชอบให้ใช้บัตรประจำตัวประชาชนแบบสมาร์ทการ์ดแทนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับประชาชนในการใช้จ่าย โดยจะมีการเปิดลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจนรอบใหม่ โดยวางแผนตั้งจุดรับการลงทะเบียนเนื่องจากกลุ่มผู้ที่มีรายได้น้อยอาจจะไม่มีโทรศัพท์สมาร์ทโฟน และเพื่อคัดกรองบุคคลที่สมควรได้รับสวัสดิการจากรัฐเพิ่มเติมอย่างแท้จริง ซึ่งผู้ที่ถือบัตรคนจนในปัจจุบันจะต้องมาลงทะเบียนใหม่ในครั้งนี้ด้วยค่ะ ทั้งนี้นะคะในการเปิดลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่จะมีการเพิ่มหลักเกณฑ์ในการคัดกรองนะคะ เช่น เพิ่มหลักเกณฑ์รายได้ของครัวเรือน โดยนำรายได้ของครอบครัวไม่เกิน 200,000 บาทมาคำนวณค่ะ นอกจากนี้กระทรวงการคลังได้เตรียมให้จ้างนักเรียนที่จบใหม่ประมาณ 10,000 คน เพื่อประจำจุดรับลงทะเบียนนะคะ ทำหน้าที่อำนวยความสะดวกและช่วยเหลือผู้ที่มาลงทะเบียนรวมทั้งการคีย์ข้อมูล เข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์เป็นต้นค่ะ โดยสำนักงานเศรษฐกิจการคลังอยู่ระหว่างการพิจารณาหลักเกณฑ์การลงทะเบียนให้รอบคอบก่อนเสนอให้ครม.พิจารณาเพื่อลงทะเบียนใหม่อีกครั้ง โดยรัฐนะคะมีความตั้งใจอยากจะให้เสร็จภายในปีนี้ เพื่อเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับประชาชนค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ